Robert Kiyosaki เตรียมช้อนซื้อ Bitcoin เพิ่ม Robert Kiyosaki เคยกล่าวเอาไว้ว่า Bitcoin จะต้องพังลงอย่างแน่นอน และเขาก็เตรียมพร้อมที่จะซื้อมันเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่าทำไมราคายิ่งร่วง แล้วเขาถึงยิ่งซื้อเพิ่มกันล่ะ เพราะโดยสัญชาตญาณทั่วไปแล้ว เวลาที่อะไรก็ตามราคามันร่วงลงอย่างรุนแรง ราคามันอาจจะไม่ดีดกลับคืนมาอีกเลย ถ้าสิ่งนั้นมันไม่มีอนาคตแล้ว ดังนั้นคนส่วนใหญ่พอเห็นราคายิ่งร่วง ก็ยิ่งแห่กันพาเทขาย หรือที่เรียกว่า Panic Sell ที่เกิดจากการเทขายตามๆกัน แต่ในขณะที่ทาง Robert Kiyosaki บอกว่า เขายังคงมองโลกในแง่ดีอยู่ในตัวของ Bitcoin ว่ามันจะสามารถไปต่อได้ แต่มันก็มีความเสี่ยงสูงด้วยเช่นเดียวกัน โดยเขาจะมาวิเคราะห์ว่า เพราะเหตุใดถึงเป็นแบบนั้น โดยเริ่มต้นที่มองที่ภาพใหญ่ของตลาดเงินซะก่อน หากย้อนเวลากลับไปในช่วงปี 1960 ถึงปี 1980 เป็นช่วงที่คนรุ่น Baby Boomer ไม่ชอบตลาดหุ้นเอาซะเลย เพราะพวกเขาคิดว่าใครก็ตามณเวลานั้นที่เข้าไปเล่นในตลาดหุ้น คือพวกผีพนัน แต่ในขณะที่ณปัจจุบัน ใครๆต่างก็อยู่ในตลาดหุ้นกันแทบทั้งสิ้น แต่สำหรับตัวของ Robert Kiyosaki เองนั้น ส่วนตัวเขาไม่ชอบลงทุนในตลาดหุ้น ที่นายหน้าค้าหุ้นมักบอกว่า มันเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุน แต่ในขณะที่ตัวของเขาเองไม่เชื่อมั่นในสินทรัพย์ดังกล่าว เพราะเขามองว่าตัวของเขาเองในฐานะที่เป็น entrepreneur หรือเป็นผู้ประกอบการนั้น เขาสามารถสร้าง assets เองได้ เพราะเขามองว่าหากเลือกเดินในเส้นทางแบบปกติทั่วๆไปคือ เข้าเรียนในโรงเรียนให้จบ แล้วหางานดีๆทำเพื่อที่จะได้เงินดีๆ ประหยัดเงิน จ่ายภาษี ปลดหนี้ แล้วก็ลงทุน ซึ่งในบทบาทของคนทำงานทั่วไปก็คือ ไม่ได้เน้นที่การสร้างสินทรัพย์ด้วยตนเอง จึงต้องมีทางเลือกในการลงทุนอื่นๆ อย่างเช่น ลงทุนในตลาดหุ้น แต่ในขณะที่หากเลือกเดินในเส้นทางของผู้ประกอบการแล้วก็ เราก็สามารถสร้าง asset เป็นของตนเองได้ และเมื่อในอดีต เนื่องจากตลาดหุ้นมันไม่เป็นที่นิยม ทำให้ในปี 1978 ก็ได้มีการคิดค้นกองทุนออมเพื่อการเกษียณ 401k ขึ้นมา ทำให้คนเริ่มหันมาสนใจลงทุนกันอย่างล้นหลาม จนทำให้เม็ดเงินไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นอย่างมหาศาล และอะไรก็ตามที่มีผู้คนแห่กันไปลงทุนมากจนเกินไป มันก็ต้องพังครืนลงสักวัน หรือที่เรียกว่า Market Crash ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจนได้ในตลาดหุ้น เมื่อตลาดหุ้นได้พังทลายลงในเช้าวันจันทร์ของวันที่ 19 ตุลาคมปี 1987 ที่อยู่ดีๆตลาดหุ้นก็ร่วงหนักภายในวันเดียวกว่า 22.6% ซึ่งปกติลงแค่ 1-2% ก็ว่าแย่แล้ว การร่วงในครั้งนี้ถือเป็นการร่วงลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์หุ้นเลยก็ว่าได้ ผู้คนจึงเรียกเหตุการณ์ในวันนี้ว่า Black Monday หรือจันทมิฬ ทำให้ในปี 1988 ทางสหรัฐจึงได้จัดตั้งหน่วยงานของทางรัฐบาลกลางสหรัฐ ที่มีอลัน กรีนสแปนเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำกับประธานาธิบดี และบางครั้งก็มีการแทรกแซงนโยบายทางการเงิน เพื่อให้ตลาดเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยจะมีชื่อเรียกทีมนี้ว่า PPT หรือ Punk Protection Team ที่เรียกได้ว่าทิศทางการเงินของโลกจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มคนเพียงน้อยนิดนี้ในการชี้ช่องทาง หรือพูดง่ายๆก็คือ หน้าที่ของ Greenspan นั้นคือ ทุกครั้งที่ตลาดหุ้นพังลง จะมีทีมนี้เข้ามาปกป้องนักลงทุนทำให้คนยุคเบบี้บูมเมอร์ก็ไม่ต้องรู้สึกกังวลในการลงทุนในตลาดหุ้น เพราะทุกครั้งที่ตลาดหุ้นพังลง ก็จะมีหน่วยงานจากทางรัฐบาลกลางสหรัฐ และกระทรวงการคลังออกมาปกป้องพวกเขา หรือจะให้พูดอย่างน่าเกลียดแบบตรงๆเลยก็คือ บริษัทในตลาดหุ้นที่น่าจะล้มละลายไปแล้ว กลับถูกคนในรัฐบาลอุ้มหรืออุดหนุน หรืออัดฉีดเงินเข้าไปไม่ให้มันพัง เพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้าบางบริษัทพังลง มันจะส่งผลให้ตลาดหุ้นพังลงเป็นลูกโซ่แบบโดมิโนได้ ดังนั้นบริษัทกว่า20%ในตลาดหุ้นนั้น ได้กลายเป็น Zombie Company หรือบริษัทที่ไม่มีการเติบโต และก็ไม่ตายหรือไม่เจ๊งสักที ในขณะที่ทองคำที่ Robert Kiyosaki ชอบลงทุนมากกว่าหุ้นนั้นก็เป็นเพราะ ทองคำถูกดูแลไม่ให้ตลาดมันพังลงจาก FED หรือ Federal Reserve System ที่หมายถึงธนาคารกลางสหรัฐ แต่มีธนาคารกลางทั่วโลกเป็นเจ้าของร่วมกันอยู่ทำให้ไม่ว่ายังไงก็ตาม ธนาคารกลางทั่วโลก พวกเขาจะร่วมกันทำให้มั่นใจว่า ตลาดทองคำจะไม่มีวันพังครืนลง และจะมีการทรงตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ Robert Kiyosaki เขาชอบลงทุนในทองคำและแร่เงิน ซึ่งเป็น asset ทางเลือก นอกจากสินทรัพย์พื้นฐานทั่วไปอย่างอสังหาหรือการสร้างธุรกิจ และแน่นอนว่า asset ทางเลือกอีกตัวหนึ่งที่มีบทบาทที่สำคัญในยุคนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นคริปโตอย่าง Bitcoin แต่คุณก็คงจะพอเห็นจากที่ผ่านๆมาแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ตลาดทองคำตลาดแร่เงิน มันก็พังได้ทั้งนั้น และทุกครั้งที่ตลาดมันพังลง ก็จะมีคนมาอุ้มและประคองให้ตลาดนั้นไปต่อได้ และแน่นอนว่าตลาดคริปโตก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการพังลงหรือ Market Crash มันต้องพังลงอย่างแน่นอน และคนที่จะทำให้พังลงก็ไม่ใช่ใครอื่น นั่นก็คือ FED หรือธนาคารกลางทั่วโลกนั่นเอง เพราะพวกเขาไม่ชอบคริปโตเอาเป็นอย่างมาก เพราะถ้าหากเม็ดเงินเทไปตลาดคริปโตเยอะ พวกเขาก็จะสูญเสียอำนาจในการควบคุมระบบการเงินของโลกใบนี้ไป ซึ่งถ้าหากถาม Robert Kiyosaki กับคนรุ่นใหม่ๆ พวกเขาก็ไม่ชอบ FED เช่นเดียวกัน เพราะเนื่องจากกลุ่มคนเพียงแค่ไม่กี่คน แต่กลับมีอิทธิพลในการชี้เป็นชี้ตายในตลาดนั้นๆ ที่ผู้คนทั่วโลกเล่นกันอยู่ มันดูไม่แฟร์เอาซะเลยกับประชาชนทั่วๆไป และการที่จะทำให้ตลาดคริปโตพังลงนั้น ทางธนาคารกลางทั่วโลกก็กำลังเร่งออกเหรียญดิจิตอลของตนเองอยู่ และจะปล่อยเหรียญของพวกเขาเข้ามาสู่ตลาดคริปโต เพื่อแย่งชิงเม็ดเงินในตลาดนี้ ซึ่งความแตกต่างระหว่างเหรียญที่อยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนแบบ Decentralized กับเหรียญจาก FED ที่อยู่บนบล็อกเชนเหมือนกัน แต่เป็นระบบ Centralized ซึ่งหมายความว่าเหรียญอย่าง Bitcoin จะไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้เช่นเดิม แต่ในขณะที่เหรียญจาก FED แม้จะแปลงร่างเป็นเหรียญดิจิตอลแล้วก็ตาม แต่มันก็จะยังคงถูกควบคุมโดยธนาคารกลางหรือรัฐบาลทั่วโลกอยู่ดี และเมื่อตลาดคริปโตพังลง ราคาของ Bitcoin อาจจะร่วงลงอย่างรุนแรง ซึ่ง Robert Kiyosaki ก็เตรียมช้อนที่ราคาแถวๆนั้นเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การช้อนซื้อในครั้งนี้ก็เหมือนกับตอนที่ตลาดคริปโตมันพังครืนก่อนหน้านี้ ซึ่งเขาก็ช้อนไปในราคา 9,000 ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็อยู่แถวๆ 280,000 กว่าบาท และเขาก็คาดว่าราคาของ Bitcoin น่าจะขึ้นไปแตะที่ 1 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 เหรียญ BTC หรือประมาณ 30 ล้านบาทต่อ 1 Bitcoin ภายใน 5 ปีนับจากนี้ ซึ่งเอาเข้าจริงเขาก็ฟังมาจากเพื่อนของเขาในวงการอีกทีนั่นแหละ และว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ตามที แต่อย่างน้อยคนที่บอกเข้ามานั้น ฉลาดกว่าตัวเขาเยอะ เก่งกว่าเขาเยอะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ไม่ได้ all in หรือทุ่มหมดหน้าตัก แต่ใช้การจัดสรรปันส่วนแบ่ง portfolio ตามความเสี่ยงที่เขารับได้นั่นเอง แต่หากในมุมที่ราคามันจะไปถึงระดับนั้นได้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็คาดการณ์แบบเข้าใจง่ายๆเลยว่า ถ้า Market Cap หรือขนาดตลาดของ Bitcoin มันเติบโตไปเท่ากับตลาดของทองคำแล้วก็ ซึ่งตอนนี้ขนาดของตลาดทองคำโตกว่าตลาด Bitcoin อยู่ประมาณ 15 เท่า ดังนั้นคิดง่ายๆก็เอา 15 คูณราคา Bitcoin ตอนนี้ไปเลย ซึ่งนั่นมันก็จะทำให้ได้ราคาคร่าวๆของ Bitcoin ในอนาคตนั่นเอง โดยมุมมองของคนทั่วไปที่มีต่อ Bitcoin พวกเขาอาจจะมองว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ เงินที่เสกออกมาจากอากาศ มันจะไปมีค่าอะไร ในมุมมองของ FED หรือธนาคารกลางทั่วโลก มอง Bitcoin ว่าเป็นตัวอันตราย ที่จะมาทำลายระบบการเงิน fiat หรือพวกเขายอมรับว่าแชร์ลูกโซ่ตัวนี้เป็นคู่แข่งอย่างนั้นหรือ ส่วนในมุมมองของ Bitcoiner ที่เชื่อมั่นใน Bitcoin พวกเขามองว่ามันคืออนาคตของการเงินโลกที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง แล้วตัวคุณล่ะ มอง Bitcoin แบบไหนกัน ลองแชร์กันใต้คอมเมนต์นี้ดูครับ